วันนี้เรามาฟังตอน หลวงปู่เป่ากระหม่อมอดีตรองแชมป์โลก ที่จริงท่านไม่ต้องเป่าก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่า คนจะไม่ค่อยเข้าใจ เห็นท่านนั่งเฉยๆเหมือนลุงเป่งก็ไม่เข้าใจเนี่ย เลยมักจะ พูด เล่าให้คุณผู้ใหญ่ฟัง หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป นี่เกินไปอีกนะ ถึงมอแดนศักดิ์สิทธิ์เลย <laughs> ศักดิ์สิทธิ์เกินไปเนอะ เพราะว่าเคยเห็นแต่เขา จะต้องมีพิธีกรรมต้องทำโน่นทำนี่ให้เห็นนั่นเองจ้ะทีนี้ท่านนั่งเฉยๆอย่างนี้เนี่ย บางทีหลวงเป่งก็ไปถาม พ่อครับหลวงพ่อทำยังไงเนี่ยถึงได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไร นึกเอาเถอะวะ <laughs> คือถ้าเป็นนึกอยู่ในตำแหน่งแห่งความสมปรารถนา นึกในตำแหน่งแห่งความอัศจรรย์ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งมี เป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จไป สู่อายตนะนิพพาน และมีในกลางกายของทุกๆคนในโลก ตรงนั้นแหละจ้ะ นึกตรงนั้น บางทีคุณยายของเราเนี่ยตอนอยู่ในโรงงานนะ ท่านอยากจะอยู่มันตั้งนานเหมือนกันบางทีก็อยากจะออกไปมั่ง หลวงพ่อหลวงพ่อ ลูกขอลาไป ฝั่ง พระนครกรุงเทพนะ วันนี้ มึงไปไหมวะ ลูกอยากไปหาขนมมากิน ขนมก็อยู่ในท้องมึง <laughs> อยากกินอะไรล่ะมึงก็นึกเอาสิวะ ก็ในยกก็นึกเอานะ <laughs> นึกในท้อง วันหลังต่อมาบอกลูก อยากกินทุเรียน ทุเรียนอยู่ในท้องมึง ก็แปลว่าไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย ก็ <laughs> นึกคิดอย่างเงี้ยนะ แล้ววันรุ่งขึ้นก็ ขนมที่ต่างสมมุตินึกว่า อยากจะรับทอน หลวงปู่แล้วก็นำเอามาให้เลย ไม่ต้องบอกเลยเนี่ยเอามาให้ มีญาติโยมขโยมก็มาถวายท่านท่านก็มาให้ต่อ นึกเอาเงินเนี่ย <laughs> แต่ที่ต้องเป่ากระหม่อมเพราะว่า นักมวยท่านนี้เนี่ย คือไม่นึกกันเขาไม่เห็น ต้องมีกิริยาอาการอะไรนิดหน่อย ให้ได้ทราบว่าท่านรับรู้แล้วก็ช่วย นี่นะ แต่นี้เฉพาะหลวงปู่ท่านองค์เดียวพอนะ กราบนมัสการเด็กหลวง พระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ เลิกชื่อองุ่นสุขเจริญ เป็นลูกหลานทางสายเลือดแท้ๆของหลวงปู่ค่ะเรื่องก็มีอยู่ว่า ในช่วงที่หลวงปู่อาพาธหนัก ท่านป่วยหนักนะจ๊ะ ทางทีมงานอุปัฏฐากก็จะไม่ให้ใครก็ไปรบกวนท่าน แต่มีอยู่วันหนึ่งเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็น มีแขกคนหนึ่ง แขกไทยนะจ๊ะ ขอก็มากราบท่าน ลุงหลอมจึงอธิบายให้แขกท่านนั้นฟังว่า ขณะนี้หลวงพ่ออาพาธหนักรับแขก <laughs> ไม่ไหวแล้ว คุณกลับไปเสียเถิดนี่นะ แล้วลุงหลอมก็ปิดประตูกุฏิเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไประยะหนึ่งที่พอลุงหลอม คิดว่าคงกลับไปเรียบร้อยแล้วจะได้ออกไปทำ ภารกิจแรงๆลุงหลอมก็เปิดประตูออกมาอีกที ปรากฏว่าแขกคนนั้นก็ยังไม่ยอมไปไหนค่ะ ยังอยู่เนาะ ยังคงเฝ้าอยู่ที่หน้ากุฏิเหมือนเดิม จนลุงหลอมต้องไปขอร้องเขาว่า กลับไปอีกกลับเถิด แต่เขาก็อ้อนวอนว่า ที่มานี่เพราะว่าจะต้องไปชกมวย <laughs> ที่ฝรั่งเศส ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยเนอะ <laughs> ไปชกมวยต้องมากราบเรียนหลวงปู่ <laughs> อ๋อพอไปชกที่ฝรั่งเศสนะ ชกกับชาวต่างประเทศอย่างเงี้ย จะมาขอบารมีหลวงพ่อ ขออนุญาต <laughs> ก็ไปกราบหลวงพ่อสักนิดเถอะ นิดหนึ่ง ขอสัญญาว่าจะไม่ชวนหลวงพ่อคุยหรอกนี่นะ <laughs> ตามทันไหมจ๊ะ ลุงหลอมฟังเท่านั้นก็ใจอ่อน เพราะก็จะไปฝรั่งเศส <laughs> จึงเดินกลับเข้าไปในกุฏิ แล้วก็ตัดสินใจกราบเรียนให้หลวงพ่อทราบให้หลวงปู่ท่านทราบ ซึ่งหลวงปู่ก็อนุญาต และลุงหลอมก็ออกมา พูดกำชับกับแขกคนนั้นอีกว่า อย่าเชียวนะ อย่าชวนหลวงพ่อคุยนะ นี่นะ <laughs> จากนั้นพอแขกคนนั้นคลานก็ไปหาหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็เอื้อมมือไปจับศีรษะของเขามา แล้วก็ว่าคาถาสั้นๆ จากนั้นก็เป่ากระหม่อมให้3 ที แล้วแขกคนนั้นก็คลานกลับออกมาจากกุฏิ นี่ท่าน <laughs> ท่านไม่ได้ใช้วิธีนึกๆเอาไงแต่ท่านก็นึกของท่านอยู่แล้วตรงนั้นนะจ๊ะ พอ คลานเข้ามาท่านก็ ส่งไปเลยเนี่ยนะ ส่งไปเข้าไปภายในแล้ว ปุ๊ดเข้าไปแล้ว ต่อมาอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น แขกคนนี้ก็มาวัดปากน้ำอีกเอาเราสิ ตอนนี้นะต้องสันนิษฐานที่มาทำไม
มากราบขอบคุณ เอารางวัลมา
คิดถึงลุงประยูร เลยนำเงินมามอบให้ลุงประยูร ซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัด เพื่อทำบุญกับหลวงปู่
จ้า
แล้วเขาคุยกับลุงหลอมว่า เขาคือ สามารถสอนแดง เนี่ยจ้ะ เป็นนักมวยมีฉายาในวงการว่า เชนถูกต้องจ้ะ <laughs> ซึ่งเป็นแชมป์มวยไทย และแชมป์มวยสากลรุ่นเวนเทอร์เวท ตอนหลังก็ได้เป็นรองแชมป์โลกนะจ๊ะ โดยเขาบอกลุงหลอมว่าเขาชกชนะ พอได้เงินรางวัลมาก็เลยแบ่งมาถวายหลวงปู่
จ้า
จากนั้นรองแชมป์โลกคนนั้นเขาก็กล่าวขอบคุณลุงหลอมเป็นการใหญ่ โดยบอกว่าตรงนี้ที่จะสำคัญ ถ้าวันนั้น ลุงน่ะไม่ให้ผมเข้าไปพบหลวงพ่อ ผมต้องตายแน่ เพราะหลังจาก หลวงปู่จับศีรษะมาเป่ากระหม่อมให้แล้ว ขณะที่ผมเดินออกจากวัดปากน้ำไป เข้าเขตวัดขุนจันทร์ ปรากฏว่ามีคน3 คนซุ่มดักลอบฆ่า
โอ้
แบบเอาตายทีเดียว
โอ้
ในขณะที่สู้กันหนึ่งในนั้น ถือมีดโกน คมกริบ ปาดไปที่คอผมอย่างจัง ซึ่งถ้าใครโดนอย่างผมตอนนั้นยังไงก็ไม่รอดแน่ๆ แต่แปลกมากครับปาดแล้วมันไม่เข้า
โอ้
<laughs> เป็นแค่รอยไหม้ เป็นทางคล้ายยางบอนพาดอยู่ที่คอ ซึ่งพอคนร้ายเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก แทนที่เชนจะตกใจนะ
ตกใจ
<laughs> ที่เห็นว่า
ไม่เข้า
พอ เดี๋ยวถือสากูไม่ใหญ่จ้ะเสียงไม่ค่อยมี ที่เห็นว่าผมหนังเหนียวปาดไม่เข้า ผิวหนัง มีภูมิต้านทาน ก็เสียขวัญ ซึ่งไหนแต่ คนร้ายกำลังงงอยู่ ผมยังได้ที คว้าโอกาสเตะต่อยคนร้ายทั้ง3คน จนวิ่งกระเจิง หนี แต่ตอนหลังก็สืบรู้ว่าคนที่ลอบทำร้ายเขาแบบเอาตายนั้น ก็ เป็น รุ่นพี่เขาส่งมานะ นี่นะนักมวยรุ่นพี่ เพราะหมั่นไส้ และแค้นที่เขาไม่ยอมสวามิภักดิ์เหมือนนักมวยคนอื่นๆ แต่นั้นลุงหลอมก็เล่าต่ออีกว่า ในช่วงที่หลวงปู่อาพาธหนักมีอยู่วันหนึ่งช่วงบ่าย ขณะที่ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้หวาย ท่านก็บอกกับลุงหลอมว่า กูมันถึงกำหนดแล้ว หมอให้วิเศษอย่างไรก็เอากูไม่อยู่แล้ว กูจะต้องไป ยาอยู่หมอเขาให้กินกูก็กิน แต่กูรู้ว่ามันไม่หายหรอก กูก็ต้องไปชุดนี้แหละ พูดง่ายๆว่าท่านคง ไม่นานท่านก็ต้องจากไปอย่างนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้น2 เดือน หลังจากที่ท่านพูดไปนั้นนะจ๊ะ หลวงปู่ท่านก็มอบพระของขวัญประจำตัวท่าน ให้กับลุงหลอมว่าเป็นเครื่องตรึกระลึกถึงท่าน ในยามที่ท่านไม่อยู่ ซึ่งพอหลวงปู่ยื่นให้ ลุงหลอมก็รับมาแบบงงๆคือท่านเป็นคนซื่อนะ เพราะคิดในใจว่า เอ หลวงพ่อถ้าจะหลงแล้ว อยู่ๆมาให้พระเรา นี่นะ ที่ลุงหลอมคิดอย่างนี้ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ลุงหลอมเข้าใจว่า หลวงปู่เนี่ย ไม่รักเราเลย เนื่องจากลุงหลอมโดนหลวงปู่ดุมาตั้งแต่เล็กจนถึงป่านนี้ แหมลุงหลอมสุดเลิฟ ก็ชอบไปดูหนังกลางแปลงเงี้ย <laughs> ชอบอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะไปให้ท่านดูท่านสอนได้ยังไงเลย ก็ทำให้ลุงหลอมเข้าใจไปว่าหลวงปู่ไม่รักท่าน โดนหลวงปู่ดุมาตั้งแต่เล็กจนถึงป่านนี้ อีกทั้งคนที่ลุงหลอมคิดว่า ผู้ที่เหมาะสมควรจะได้พระประจำตัวของหลวงปู่องค์นี้ คือพระครูเจียก หรือหลวงพ่อเล็กนี่นะจ๊ะ จะเป็นพระอุปัฏฐากใกล้ชิดหลวงปู่ ที่หลวงปู่ไว้ใจ ให้มอบพระของขวัญแก่สาธุชนแทนท่านในช่วงที่ท่านอาพาธ ซึ่งครูไม่อยากก็ทยอยรับเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็ ค่อยๆทยอยแจกให้ผู้มีบุญตั้งแต่เริ่มสร้างวัด จนกระทั่ง รุ่นนี้แหละ
สา
รุ่นสุดท้าย แต่ถ้าใครเอามาถวายก็ท้ายสุด
ครับ
นะแต่ตอนนี้ ใครมาถวายส่งไปหมดเลยนะ เพราะว่าจะหายากแล้วนะจ๊ะ ยากมากๆเลย พอของขวัญเราสร้างเสร็จแล้วนี่ พระต้นธาตุในยตนานิพพานเนี่ย ได้กล่าวไว้เลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ในโลก ตั้งแต่มีธาตุมีธรรมมาถ้าใครได้รับไปแล้วรักษาไว้ดีอย่าให้หายนะจ๊ะ เมื่อลุงหลอมคิดดังนั้นคือคิดว่าพระเดชคุณหลวงปู่ท่าน คงหลงอะไร อย่างนั้นนะจ๊ะ และท่าน จึงได้มอบพระให้ แล้วก็เข้าใจไปเองว่าหลวงปู่ไม่รักตัวเองเพราะโดนดุมาตั้งแต่เล็กๆอีกทั้งผู้สุดสมควรจะรับได้ควรจะเป็นพระครูเจียก ที่เป็นพระอุปัฏฐากใกล้ชิดหลวงปู่ ที่หลวงปู่ไว้ใจให้มอบพระของขวัญแทนท่านนี่นะจ๊ะ ในยามที่ท่านอาพาธ ว่าลุงหลอมคิดดังนั้น ลุงหลอมจึงเอาพระไปถวายคืนหลวงปู่
เออเออ
นี่นะ ซึ่งหลวงปู่ก็พูดให้ลุงหลอมแน่ใจว่า ลุงหลอมที่ท่านซื้อๆนะ ดีมากเลย พระเนี่ยกูให้มึง เก็บไว้ให้ดี อย่าให้หาย เป็นพระประจำตัวของกู
สา
ทูเจ้าฟังแล้วขนลุกสู้เลย ซึ่งลุงหลอมดีใจมากค่ะนี่นั่งหุ่นไล่ฟังนะจ๊ะ บอกว่าใครเอาเงินมาให้สักล้าน ก็ยังไม่ดีใจเท่าได้พระองค์นี้เลย
สา
สาธุจ้ะ นี่นะ ซึ่งตอนหลังลุงหลอม ก็ได้นำมาถวาย <laughs> ให้อีก องค์หนึ่ง ถวายครูไม่ใหญ่
สา
<laughs> เพื่อทำคุณประโยชน์กับวิชาธรรมกายต่อไป
สา
สาธุสาธุ สา ให้ลุงหลอมแข็งแรง อายุยืนให้เข้าถึงธรรม เข้าถึงวิชาธรรมกายนะจ๊ะ
สา
ดีจังเนาะ ลุงหลอมท่าน เป็นสะพานมาให้นะ หลวงพ่อคะ แม้ลุงหลอมมักจะโดนหลวงปู่ดุบ่อย แต่เป็นเพราะหลวงปู่ท่านรักและเมตตาลุงหลอมมาก แต่ในระหว่างที่หลวงปู่อาพาธ ท่านก็ได้บอกเคล็ดวิชากับลุงหลอมไว้ว่า หลังจากกูไปแล้ว ถ้าคิดถึง จะบูชาบอกเล่า แล้ว คือขอบารมีท่านนี่นะจ๊ะ ก็ให้ใช้ดอกมะลิ แล้วทุกอย่างจะสำเร็จ ตามท่านไหมจ๊ะ คือหลังจากท่านไปอยู่แล้วถ้าหากว่าจะขอบารมีท่านต้องบูชาท่านด้วยดอกมะลิแล้วก็ อธิษฐานจิตขอท่าน แล้วทุกอย่างจะสำเร็จ แล้วให้รู้จักมัธยัสถ์ หาได้ใช้เป็น เหมือนอย่างในห้างสวัสดิ์และคุณหญิงล้อม ผู้ก่อตั้งห้างขายยาโอสถสภาเต็กเฮงอยู่ เนี่ยจ้ะ ซึ่งเป็นทานบดีคนสำคัญของวัดปากน้ำ